สวัสดีครับพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ กำลังจะไปส่งรถนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้ได้จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ฝ้ายนะครับ จากจังหวัดตรังนะครับก็เดี๋ยวจะส่งรถไปลงที่จังหวัดกระบี่นะครับ โดยการขึ้นเทรลเลอร์นะฮะใคร เอ่อไม่เคยส่งรถแล้วก็กำลังมี plan ว่าจะต้องส่งรถลงไปทางบ้านนะครับ หรือว่าจะส่งรถไปขายก็แล้วแต่ดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยนะครับ ของการส่งรถไปต่างจังหวัดนะครับเขามีสายเหนือด้วยนะ อีสานก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาใช้บริการไปจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยพี่ฝ้ายนะครับ จัดไฟแนนซ์ง่าย ๆนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงเอกสารนี่แหละนะครับ คือมันแล้วแต่เคสนะครับ บางเคสก็ง่าย อันนี้เนี่ยจัดง่าย ๆนะครับ ออกรถแค่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนแค่ สองพัน กว่าบาท สาม ปี โอ้โห แม่เจ้า คันนี้เนี่ยผมขายอยู่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่าผ่อนถูกมากๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ต่อปีนะครับ แล้วผ่อน สาม ปีก็ถือว่าถูก นะครับ ในยุคแบบนี้นะ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นเอ่อบริษัทที่เขาจัดไฟแนนซ์เนี่ยคือว่าให้โอกาสดีทีเดียวนะครับ โดยมากแล้วปกติแล้วมันจะจัดยุ่งยากมากถ้าเป็นธนาคารนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้กำลังขึ้นทางด่วนแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปดูขั้นตอนในการส่งรถกันนะครับ แล้วมาดูกันว่ากี่วันถึงนะฮะไป เอาละครับ ดูไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เราเริ่มติดแล้ว ตอนนี้อยู่บรมราชชนนีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ เอ่อ New Bird Logistics นะครับ ก็คือจุดที่เราจะนำรถขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็ส่งไปยังภาคต่างๆที่เราต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาหาที่จอดก่อนครับต้องจอดต่อตัวตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าเนาะว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทิ้งกุญแจเอาไว้ด้วยแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบรถเรานะครับ ว่ามีจุดไหนเสียหายบ้างนะครับ โอเค ไปครับเอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อที่ออฟฟิศด้านหลังผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ขั้นตอนการทำเป็นยังไงครับ ไปครับนะฮะต้องบอกว่ารถเยอะมากๆเลยครับที่รอจะส่งไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้สนามบินด้วยนะฮะโอ้โหลำใหญ่มากนะฮะบินแบบ slow เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดต่อกันข้างในนะครับ ส่งไปจังหวัดกระบี่นะครับ ใช่ครับพี่ส่งรถไปจังหวัดกระบี่ครับ คันนู้นครับพี่เชฟ aveo ครับ นี่นะครับพี่เขาก็มารับรถเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเขาจะมาตรวจสอบร่องรอยริ้วรอยต่างๆของรถเราด้วยนะครับ ว่ามีจุดไหนเอ่อมีตำหนิอะไรยังไงเขาต้องสติ๊กไว้นะครับ เพราะว่ากันไว้ว่ามีปัญหาเผื่อว่ามีปัญหากันนั่นเองนะครับ คุณรับรถเหรอเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่นะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวก็จะต้องถามเบอร์เอ่อชื่อคนรับคนรับรถนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับในการติดต่อรับรถนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวโอเคครับนี่คือขั้นตอนการทำงานของบริษัท New Bird Logistics นะครับตอนนี้ก็จะมีมีพี่ๆครับเสมียนอะไรต่างๆมาตรวจเช็คร่องรอยนะครับอะไรต่างๆนะฮะแล้วเดี๋ยวกุญแจเนี่ยผมก็จะต้องทิ้งไว้ให้เขาเลยนะครับ แล้วก็ สำคัญเลยก็คือเบอร์โทรกับชื่อนะครับผู้รับรถนะฮะเพราะว่าจะต้องโทรล่วงหน้านะครับแล้วก็นัดแนะ ให้ก่อนที่จะไปถึงนะครับ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี่ก็จะมี เขียนเอาไว้เลยนะครับว่า สุประชัยกระบี่นะฮะวิ่งเครื่องบินมาอีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมครับอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นเครื่องบินใหญ่มากๆเลย นะครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับก็ ชุดแต่งรอบคันนะครับมีคนถามมาเรื่อยเลยนะฮะ ก็สุดท้ายก็ไปอยู่กับพี่ฝ้ายนะครับจังหวัดกระบี่นะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะมีกล้องหน้าหลังให้นะครับโอ้โห ใหญ่มากอ่ะ โอ้โหการบินไทย พี่พี่ครับแล้วไปกระบี่เนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ ต่อคัน
อันปกติจะอยู่ที่เท่าไหร่ กระบี่สองพันสี่พันสามค่ะ
โอเค สี่พันสามร้อย ตัวเมืองกระบี่ นะโอเคครับครับท่านผู้ชมครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ครับกำลังจะส่งรถมานะฮะเพราะช่วงนี้น้ำมันแพงครับบางทีเติมมาก็ไม่คุ้มนะครับส่งก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับนี่ตอนนี้ก็ เขาก็จะติดตำหนิตำหนิต่างๆนะบางทีจุดเล็กจุดน้อยนะครับก็ต้องกันเหนียวเอาไว้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชำระเงินกันดีกว่าเนาะตรงนี้ก็ปล่อยพี่เขาทำงานไปนะครับอ่าตรงนี้ มาดูรถ ที่เรากำลังจะเอาขึ้นไปนะครับก็จะเป็นรถแบบนี้สองชั้นนะครับที่เราเห็นตามต่างจังหวัดนะนะฮะรถแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ารถเต็มเร็วออกเร็วนะครับตอนนี้เราก็ต่อคิวอยู่นะฮะ รถที่จะขึ้นเนี่ยนี่นี่ นี่ทางนั้นเลยนะเนี่ย ทางนั้นเลยนะ โหเยอะมากๆนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปชำระเงินกันแล้วก็ไปรับใบเสร็จกันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับก็เหลือเอ่อเซ็นปล่อยตัว นะครับเซ็นปล่อยรถนั่นเองนะฮะ ใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทรเนาะ
จ้ะ
ศูนย์แปดห้า สี่สี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าโอเค
อันนี้กันเหนียวไว้เผื่อปลายทางโทรไม่ติดจะได้โทรต้นทาง
ครับ เออโทรไม่ติด แต่ติดแน่นอนครับพี่ยังไงพี่รบกวนโทรบอกล่วงหน้าเขาหนึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าบ้านเขาอยู่ห่างจาก
ไม่ คือเทรลเลอร์เราขึ้นเสร็จเราจะไล่ตามหาลูกค้าเลย
อ๋อไล่ก่อนว่าเฮ้ยให้เตรียมพร้อมไว้
ใช่
โอเคนี่
โทรแจ้งเลยล่วงหน้า
นี่คือการทำงานของเขานะครับคือไม่ต้องกลัวว่ายังเขายังไงคือเขาจะไม่ไม่มารอเราอ่ะเขาจะให้เราไปรอเขา
ใช่ ใช่
อ่าโอเคนี่ครับนี่คือตำหนิต่างๆนะครับในการสติ๊กไว้โอ้โหต้องบอกว่ารอบคอบมากๆเลยนะฮะโอเคครับ
แล้วก็ขอบัตรประชาชนถ่าย
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวพี่ขอประชาชนถ่ายด้วย เฮ้ยเครื่องบินอีกแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะไปทำงานอื่นต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ใบเสร็จมาทั้งหมดหนึ่งใบนะครับ คือใบปล่อยตัวนะครับ หรือว่าเป็นเอ่อมีจะมีอีกใบหนึ่งสำหรับใบรับรถด้วยนะครับสำหรับคนที่จะต้องไปรอรับรถอยู่ปลายทางนะฮะ ก็ต้องบอกว่าค่าส่งจริงๆแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับ สี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วถ้าเติมน้ำมันจากกรุงเทพณปัจจุบันนะ ไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ ผมว่าต้องมี สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน นะครับ แล้วเราต้องเหนื่อยด้วยนะครับ เราก็ต้องนั่งรถกลับอีกนะครับ ส่งรถเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็แนะนำนะครับ บริษัท New Bird Logistics นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะเขามีทั้งเหนือและอีสานด้วยนะนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาส่งรถพี่ฝ้ายขึ้นไปทางนั้นเองนะฮะก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้กับสมาชิกช่องมิชอรถบ้านดูเอาไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้เนี่ยเดี๋ยวป้ายทะเบียนเนี่ยผมจะส่งตามให้พี่ฝ้ายด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมต้องขอตัวลาไปเลยนะครับ ก็ขอ ให้พี่ฝ้ายนะครับใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่อุดหนุนน้องBigChornรถบ้านนะครับ สวัสดีครับเอาใหม่
ขอบคุณครับ
ทำมือดีๆสิลูก
อย่าลืมอย่าลืมอะไรอย่าลืมเลย
ขอบคุณครับ แล้วเราเรื่องกดจะได้เพิ่มความรู้ด้วยครับ
โอเค แล้วช่องอะไรอีก
แล้วเรื่องกดติดตามช่องเราแบบนี้ด้วยนะครับ